สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ สวนมารีค่ะ วันนี้วันนี้เราอุ้ยปิดพัดลมก่อน ขอโทษด้วย <laughs> นะคะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้วันนี้มารีได้ได้ได้รับ ได้รับออเดอร์ ขุด รางทองรางทองนะคะ รางทองตัวนี้นะคะ รางทอง นะคะ ก็เลยว่ากำลังห่อวันนี้ขอถอดเสื้อแขนยาวนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปขุดอันนี้มาแล้วแล้วร้อนมากแล้วก็เหงื่อตกแล้วก็มาเปิดพัดลมนะคะสวนมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้มานั่งคุย นั่งคุยเรื่อง แล้วทีนี้ก็จะให้ดูเรื่องแพ็คด้วยนะคะ ก็ คือกำลังกำลังจะเริ่มห่อห่อแพ็คแรกนะคะ ก็เลยอ้าวเดี๋ยวเราให้พี่น้องได้ชมด้วยนะคะ ก็เลย แต่ก็ห่อหลายๆหลายๆท่านไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะให้ชม นะคะ ชมขั้นตอนของเราที่เราจะแพ็ค ไม้ที่ขุดสดนะคะ อย่างเช่นไม่ใช่โคโลนะคะ โคโลก็คือเคยเคยสมัยแต่ก่อนนู้นโคโลคาเซียเนี่ยมารีเป็นคนตัด ตัดสดแล้วก็ มารีก็จะ ทำคลิปให้ดูนะคะ โคโลคาเซียนี่บางบางตัวนี่ลืมชื่อนะคะ ที่ไม่เอ่ยชื่อนะคะจำได้แค่ลาวาแนนซี่ ฟาโลอะไรอย่างเงี้ยนะมองเห็นนะคะ มองเห็นก็เลยก็เลย อ่า Queen of Phoenix มีนะคะ Queen of Phoenix มีแล้วก็ เจ้าหญิงผมทอง เจ้าหญิงผมเปียนะคะ นะคะก็ก็มี มีเสร็จแล้วทีนี้ มีหลายหลายรายการที่ที่ไม่ไม่ได้เอ่ย เพราะว่า จำชื่อไม่ค่อยได้ Sunshine Day จระเข้ Crocodile อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Hawaiian Punch อ่าโมฮิโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า Black Coral Black Magic Black Magic กลายอะไรอย่างเงี้ยที่สวนมารียังมีหมดยังมีครบนะคะ นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่ที่กระท่อมแล้วเสร็จแล้วคนนี้ก็เลยจะแพ็ค พอดีเอาผ้ามาลอง ลองโต๊ะ กำลังจะแพ็ค แพ็คห่อนะคะ แพ็คห่อ ส่งให้พี่น้อง ท่านผู้ใจดีจาก จังหวัดสะ ฉะเชิงเทราอุ้ย ถ้าอักขระไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ จังหวัดฉะเชิงเชาเชาเออเชาเชาชอฉิงนะใช่ไหมคะ จังหวัดฉะเชิงเทราหรือชอช้าง นะคะต้องขอ ถ้าถ้าอักขระไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะห่อห่อโคนก่อนนะคะห่อโคน ห่อโคนหัวนะคะห่อโคนหัวรางทองนะคะ พอดีกระดาษ กระดาษตัวเนี้ย มารีทำไมเอากระดาษผืนเล็กจังอะไรเงี้ยนะคะ ทำไมเอากระดาษชิ้นเล็กจัง คือมามารีมีกระดาษพวกนี้เนี่ยเยอะมาก เยอะมากก็คือเป็นตับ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  ก็คือสมัยแต่ก่อนมารีทำขนม ก็เลย ทำขนมเสร็จแล้วก็ห่อ ก็เอารองก้นปิ๊บมารีทำขนมแบบทองม้วนนะคะ ลงปี๊บนะคะ ขายเป็นปี๊บก็มีขายเป็นแพ็กเกจก็มีนะคะ สมัยแต่ก่อนก็เลยคือพูดง่ายๆของเก่ายังมีเป็นปึ้งๆเนี่ยปึ้งๆเลยนะคะ ก็เลยเก็บนำมาใช้ จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ เดี๋ยวว่ามารีจะแพ็คแบบไหน แพ็คคล้ายๆตัวโคโลเลยนะคะ โคโล เอ๊ะ โคโลท่านไหนยังไม่เคยเห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดู เมื่อวานนี้ก็ส่ง พระอาจารย์อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่จังหวัดไหนนะ หลวงตาผิวเนาะ ขอขอประทานอภัยนะคะ ที่เอ่ยชื่อนะคะ ไม่ได้ขออนุญาตนะคะ อยู่จังหวัดอะไรล่ะ น่าจะน่าจะฉะเชิงเทราเหมือนกัน นะคะ อันนี้ห่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีจะใส่ถุงใหญ่อีกทีนึงนะคะ อันนี้ห่อ นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีลิ้นมังกร อันนี้ห้าหัวห้าหัวร้อยเนี่ยวันนี้มารีคือพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ พิเศษหัวแม่แม่ให้เลย เป้งเป้งให้เลยนะคะ หัวแม่เป้งเป้งอย่างเงี้ยนะคะ หัวแม่แม่อย่างนี้ให้เลย แต่แต่จำนวนนี้มีแค่นี้นะคะ <laughs> นะคะ จำนวนนี้มีแค่นี้นะคะจำนวนที่แบบว่าหัวเป้งเป้งอย่างเงี้ยนะคะ หัวเป้งเป้งนะคะมีแค่นี้นะคะ ก็คือ ถ้าถ้าถ้าหัวเป้งเป้งอย่างเงี้ย มารีขอขอหัวละ สามสิบห้า สามหัวร้อยนะคะ ถ้าหัวเป้งๆอย่างเงี้ยนะคะ หัวเป้งๆอย่างเงี้ยสามห้าสามหัวร้อยนะคะ อันนี้คือพิเศษเราไม่ได้แจ้งราคานะคะ ก็เลยเลยต้องให้ ให้ต่างแถมด้วยท่านซื้อเยอะนะคะ ท่านซื้อเยอะ เป็นเงินเป็นเงินยอดจำนวนเยอะด้วยนะคะ เลยต้องพิเศษพิเศษให้ นะคะ พิเศษพิเศษ <laughs> เสียงพิเศษ <laughs> พิเศษพิเศษ <laughs> นะคะ วันนี้ วันนี้วันนี้ออกมาสวนแต่เช้าแล้วขุดตัวนี้นะคะขุด ขุดเสร็จแล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคะ พร้อมที่จะแพ็คนะคะ ล้างให้สะอาดพร้อมที่จะห่อ นะคะ พร้อมที่จะห่อ ตึ๊บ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  อันนี้ห้าหัวก็เลยค่อนข้างจะห่อยาก ถ้าหัวไซส์นี้คือขายสามหัวร้อยนะคะ ว่านรางทองเนาะ ว่านว่านรางทอง รางทอง นะคะ ดูเลย ใบนี้หักแล้วก็ตัดไปนะคะ เพราะว่า ลงไปเอาลงไป นั่นเขาก็ สลดอยู่แล้วนะคะ เอาไว้เอาไว้ก็ เขาจะ แต่ส่วนมากมารีก็ก็เก็บไว้เพราะว่าถ้าเขาฟื้นแล้วก็คือโอเคนั่นแหละเขาก็จะแบบโอเคเร็วกว่าที่เราตัดทิ้งนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างนี้เลย แค่แค่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แค่จังหวัดฉะเชิงเทราพรุ่งนี้ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวมารีก็จะเอาถุงครอบอีกทีหนึ่งนะคะ ถุงครอบใบนะคะ คือเหมือนเราอบเข้าไปในตัวนะคะ อบไปในตัวสวนมารีสระแก้วจังหวัดสระแก้วสวนมารีขายไม่มีปลายทางนะคะ ไม่มีปลายทางนะคะ คือแก้ปัญหาตรงที่ว่าว่าไม่มีปลายทางก็คือแบบ มันเป็นประเภทสินค้าที่แบบ มันไม่สามารถที่จะต้องตีกลับไปตีกลับมาได้นะคะ เป็นไม่ไม่ใช่สินค้าที่แห้งอะนะพูดง่ายๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลงกล่องนะคะ ลงกล่องเดี๋ยวเราเอาไปทาบ ทาบ กระดาษแข็งอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เขาวิ่งนะคะ วิ่งอยู่ในกล่อง อ่าไปรษณีย์จะโยนยังไงอะไรยังไงนะคะ โยนไปเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเรา เรา ป้องกันสินค้าเราแบบ พร้อมที่คุณจะโยนหรือไม่โยนกันแล้วแต่คุณนะนะเออ <laughs> แล้วพูดง่ายๆเนาะเสร็จแล้วทีนี้ว่ามารีก็จะไปห่อห่อกระดาษแข็งตั้งแต่นี่ยันยันไว้ลงในกล่องนะคะ เพื่อไปให้เขาวิ่งนะคะ อ่า วันนี้ลิ้นมังกรนะคะ นะคะ ลิ้นมังกรทำไมจะต้องจะต้องตัดสดส่วนมากก็คือจะเป็นตัดสดก็คือ คือสาเหตุของแม่ค้าก็คือ ถ้าเป็นกระถางน่ะ เป็นกระถางคือใบเขาจะลีลาเยอะใช่ไหมคะลีลาเยอะชี้โดชี้เดชี้ไปทั่ว อันนี้เป็นกอนี่เป็นไม้เก่ากอเก่านะคะ อันนี้เป็นกอเป็นไม้ไม้ใหม่ เป็นหน่อใหม่นะคะลายสวยมาก ลายสวยมากสวยจริงๆนะคะสวยไหมคะ ก็ถ้าตัดสดก็คือจะสะดวกในการส่งนะคะ แต่พูดถึงว่าลิ้นมังกรอ่ะ มันเป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้วนะคะ ไม้อวบน้ำก็คือ โอกาส ไม่รอด ไม่มีนะคะ ไม่มีโอกาสไม่รอดคือไม่มีไม่มีเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ใบนี้ก็สวยนะคะ ก็คือขายยกกอให้ไปเลยนะคะ มารีขายยกกอให้ในกระถางสิบนิ้วนะคะ อันนี้ในกระถางสิบนิ้วนี้มีสองกอนะคะ เดี๋ยวมารีก็จะแพ็คห่อห่อทั้งโคนทั้งใบนะคะห่อทั้งโคนทั้งใบ นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวมารีขอ ขอห่อก่อนนะ ขอห่อหรือจะหรือหรือจะพาพี่น้องชมการห่อไปด้วยกันหรือว่ายังไงดี นะคะ อ่ะ ต้องออก จะได้เห็นนะคะ อ่า ห่อโคนก่อนเนาะห่อห่อโคนก่อน พอดีนี้หน่อนี้อ่อนมาก ต้องจะต้อง บล็อก บล็อกความเสี่ยงนะคะ บล็อกความเสี่ยงการหัก ยัดลงไปตรงกลางตรงนี้เลย นะคะบล็อกความเสี่ยงการหักของใบของของหน่อนะคะ ได้ไหม มารีใส่ได้ไหมมารี ไม่ได้เดี๋ยวก็เอาเทปกาวนั่นเอา ได้ได้ได้ ที่จริงไม่ใส่ก็ได้นะคะถุง พอดีกระดาษมารีค่อนข้างกับกับก็เลยอยากใส่ คือเราบล็อกตรงตรงนี้ไว้แล้วนะคะบล็อกบล็อกเพื่อที่จะไม่ให้เขาหัก เขาดันเข้ามาแล้วหักนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีก็จะห่อใบ ห่อใบตะมุตะมินี้ด้วยนะคะ คือคือการแพ็คการแพ็คมารีเคยลงไว้คลิปเก่าๆนานมากแล้วนะคะ นานมาก ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแพ็คบอนสีแพ็คโคโลนะคะแพ็คต้นไม้อื่นๆเพื่อเพื่อบล็อกป้องกันไม่ให้กล่องสินค้าเราเสียหายอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะคะคลิปเก่านะคะคลิปเก่าๆนะคะ ก็วันนี้ก็เลยแพ็คก็ อยากจะให้ชมด้วยกันนะคะ ให้ชมด้วยกัน ก็ต้นไม้วันนี้คลิปนี้คงไม่ไม่มีปล่อยนะคะเพราะว่ามารี มารีเพิ่งไปขุดอันนี้มาแล้วก็ร้อนนะคะก็เลยอยากจะมานั่งในในในกระท่อมที่สวนนะคะ กระท่อมที่สวนอยากจะมานั่งอยากจะมานั่งแบบคุยให้พี่น้องฟังนะคะว่าการทำงานของเราเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะบล็อกตัวนี้เข้าเข้า อ๋อตัวนี้ นี่ คือมันจะต้องพิจารณาไปเรื่อยนะคะพิจารณาไปเรื่อยว่าเราจะต้องห่อแบบไหน คือเราจะต้อง เราจะต้องห่อแบบไหน เพื่อต้นไม้ที่คือเราต้อง เราต้อง มีแผนงานในในในตอนเฉพาะ เฉพาะที่แบบหน้างานเลยนะคะไม่ไม่มีตายตัวนะคะ ว่าเราจะต้องแพ็คแบบไหนนะคะแต่เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน นะคะต้นไม้แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน คือจะต้อง แพ็คหน้างานก็คือจะคือคือต้นนี้จะต้องไปแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ คือต้นนี้ ผ่าน ผ่านก็คือจะต้องไปลงกล่องอีกทีนึงนะคะ นี่คือห่อห่อห่อกันที่จะที่เราจะเตรียมส่งนะคะ ต้นที่สองเนาะ สำหรับลิ้นมังกรนะคะ ต้นนี้คือคือเง่าเขาเนี่ยสามารถออก ออกลูกได้อีกนะคะ ออกลูกได้อีกนะคะ คลิปวานด่างเนาะลายเนี้ยลายนี้ลายเนี้ย ในกลุ่มลิ้นมังกรนะคะ ขายแพงมาก ถ้าขนาดนี้ขายอยู่ที่สามร้อยกว่า นะคะ อันนี้มารีไปเห็นมาแล้วนะคะ ถึงมาถึงกล้าพูดนะคะ คือจะมาพูดลอยๆไม่ได้ เพราะว่ามาเห็นแล้วมารีไปเห็นแล้ว โอ้ ขายแพงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเราก็ไปส่องดูเพื่อนๆว่าเขาขายกันราคาไหนอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเราเอามาแบ่งพี่น้องว่า เอ๊ะ เราขายแพงไปไหมบางทีอะนะคะ เราขายแพงไปไหม เอ๊ะ พี่น้องจะมีกำลังทรัพย์ ที่จะซื้อเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะก็จะไปส่องดูนะคะ ไปส่องดูกลุ่มเพื่อนๆที่เขาขายกันนะคะ บางทีก็โอ้ เราก็ไม่ได้ขายแพงอย่างที่คิดที่เราคิดไว้อะนะคะ สินค้ามารีสินค้ามารีอย่า มารีขอกราบนะคะ <laughs> ขอกราบ คือส่วนมากมารีจะไม่ได้บอกผ่านแล้วก็ขอเป็นแบบ ถ้ามียอดส่ง มียอดส่งแบบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยมารีก็จะแถมมีกำลังแถมให้ได้นะคะ นะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ คือถ้า มียอดมียอดซื้อ พอที่มารีจะมีกำลังแถมให้ได้ เพราะว่าบางทีแถมให้ไปมันก็จะมี มี ค่า ค่าส่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพราะว่าตัวแถมนี่มารีจะไม่ได้ไม่ได้บวกเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ทั้งค่าส่งทั้งค่า อะไรทุกอย่างเลยไปในตัวนะคะ อันนี้มารีไม่ได้มาล้ำเลิกบุญคุณนะ คือคือ คือ คือมารีก็จะพยายามแถมตัวที่แบบ หนึ่งแพ็คง่าย สองราคาที่เบาที่สุด ที่จะไปในกล่องเดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ก็จะถามว่าคุณมารีแล้วคุณมารีจะจะแถมอะไรให้ฉันอะไรอย่างเงี้ย คือณตอนที่คุยกันเนี่ยไม่สามารถตอบได้เลยว่า แถมต้นนี้ไปนะ แถมอันนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ต้องต้องขอสงวนสงวนสินค้าในการแถมนะคะ <laughs> ขอสงวนสินค้าในการแถม <laughs> พูดกันกันตามตามตรงเนี่ยค่ะนะคะ ขอสงวนสินค้าในการแถม นะคะ ก็ ก็พูดกันตามตรงนะคะ พี่ที่อยู่ โอ้เดี๋ยวขอพูดที่พี่ที่อยู่เมืองนอกที่ฝากต้นไม้ไว้นะคะ มารีจัดการให้ทุกอย่างแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ อ่า ผักหวานด่างก็เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อ่า แก้วเจ้าจอมก็เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมี ไอ้ มารีได้ได้รับปากไว้แล้วเนาะคะ ก็คือจะจะทำต้นอะไรนั้นไว้ให้ อ่าบัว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 สวรรค์เนาะ ค่ะ ตอนตอนนี้ใต้ใต้ต้นบัวสวรรค์มารีเนี่ยโอ้โหเป็นดงเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขาเขาเป็นลูกมาลูกหนึ่งเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆลูกอะไรนะ จะเป็นลูกแบบนี้เหมือนเหมือนฝักบัวเลยนะคะ แล้วทีนี้เมล็ดอยู่ในนั้นนะคะ เยอะมากนะคะเขาแตกเขาหล่นลงมาเนี่ยเป็นขยุ่มขยุ่มขยุ่มใต้ต้นเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ก็ น่าค่ะ ก็เดี๋ยวมารี ก็จะทำไว้ให้ นะคะ ทำไว้ให้ มีค่าใช้จ่ายไหม มาซื้อมารีมารีก็ดีใจแล้ว ค่าเลี้ยงดูมารีก็ไม่เอานะคะ แต่ทีนี้ว่าค่าส่งมารีขอเป็นตามจริง เพราะว่า เราเพิ่มเพิ่มกระถางไว้ให้ไง มันเป็นมันเป็นกระถางที่แบบ หนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่าส่งก็ จ่าย จ่ายตามจริงไปก็แล้วกันนะคะ อะไรอย่างนั้นนะคะ วันนี้วันนี้มามาดูคลิปมารีแบบ แพ็คแบบเนื้อเนื้อ <laughs> นะคะ แพ็คแบบเนื้อเนื้อเลยเออ นะคะ เดี๋ยวมารีก็จะเอาเข้าไปในบ้านนะคะ ในบ้านเพื่อที่จะลงกล่องในบ้านนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่สวนอยู่นะคะ โอเคนะ สำเร็จสำเร็จในการห่อแล้ว นะคะ สำเร็จในการห่อแล้ว สำเร็จแล้วค่ะ นะคะ สำเร็จแล้วค่ะ สำเร็จในการห่อแล้วนะคะ ปลายใบนี่คือใบแม่นะคะ การห่อสำเร็จแล้วค่ะ เคลียร์รายละเอียดนิดนึง ตรวจความเรียบร้อยนิดนึง ค่อยๆแกะนะคะ ลูกค้าที่รับไป เพราะว่า ไม่ใช้สกอตเทปก็ไม่ได้ สำเร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงกล่องอีกทีหนึ่งนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ เพิ่มเติมไป นะคะ บางบางรายการ บางรายการก็คือ อาจจะห่อยากมาก บางรายการก็ ไม่ได้ยากนะคะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่า ไม่ยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไม้ที่ใหญ่แบบอลังวังเวอร์นะคะ ก็ค่อนข้างจะยาก คือหา กล่องใส่สอง ถ้าเกินเมตรครึ่ง ถ้าเกินหนึ่งเมตรไปรษณีย์ไม่รับนะคะ ค่ะ โอเคเนาะ มารีสำเร็จแล้วในการห่อ เดี๋ยวมารีจะเอาเข้าไปในกล่องในในบ้านนะคะ วันนี้มารีขอลาแค่นี้นะคะ ขอลาแค่นี้เหงื่อแตก <laughs> ขอลาแค่นี้นะคะ ก็คือ ก็คืออยากให้พี่น้องได้ชมก็เลย วันนี้เอาเนื้อเนื้อมาให้ชมเลยในการห่อนะคะ ก็วันนี้มารีก็มาลาแค่นี้ ขอบพระคุณอย่างมากที่เข้ามารับชม แล้วก็ มาอุดหนุน แล้วก็ไว้วางใจในเรื่องเงินที่อุดหนุน นะคะ แล้วบางท่านเงินไม่ใช่น้อยนะคะ หลักสี่ห้าร้อยนี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ นะคะ ก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นมารีเจอมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพ นะคะ เข้าเข้ามาตีสนิท นะคะ เข้ามาตีสนิทนะคะ มีมาทุกรูปแบบนะคะ ระวังนะคะ พี่น้องเข้ามาตีสนิทแล้วก็คุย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  คุยแบบ คุยเช้าเย็นคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ พูดง่ายๆเลยนะทำบุญน่ะมารีทำเยอะกว่านั้นนะคะ ก็ คือเป็นเงินที่จำนวนมากไหมไม่มากนะคะ แต่ทีนี้ว่า ไม่รู้ว่าเขาไม่ทำมาหากินหรือเปล่านะคะ ไม่ทำมาหากินเนาะจ้องแต่จะมาหลอกคนนั้นหลอกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่ที่แต่มารีทำบุญเยอะไปกว่านั้น อันนี้ไม่ได้ว่ามารีรวยนะคะ ก็คือพูดกันเนาะพูดกันตรงๆนะคะ เข้ามาตีสนิทต้นนั้นสวยนะพี่เนาะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะพี่เนาะมาปลูกตรงนี้นะผมต้องมีนะต้นต้นอย่างนี้ต้องมีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหไม่คิดว่า ไม่คิดว่าโอ้โห นะจะเจอ แล้ววันสรุปสุดท้ายที่เขาจะเอาเงินมารีนะคะพี่ผม เนี่ยเมื่อคืนพายุหล่นพายุเข้าสวนผมทุเรียนน่ะนะ พอดีต้นเนี้ยนะไม่ได้ขายให้จีนนะต้นเนี้ยผมเอาไว้กินโดยเฉพาะเลยหักกิ่งเมื่อคืนนี้หักแล้วตอนเนี้ยไม่มีที่จะอยู่พี่บ้านผมเนี่ยไม่มีที่จะอยู่แล้วทีนี้ผมไม่ต้องระบายออกพี่แต่ผมมันไม่มีเงินที่จะ จ่ายค่าโอนให้พี่ค่าส่งให้พี่นะพี่ต้องออกค่าส่งเลยพี่พี่เนี่ยตอนนี้ค่าส่งเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้ผมส่งให้พี่เนี่ยตอนนี้หกลังพี่ค่าส่งเนี่ยเนี่ยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้หลายรอบนะคะรอบสุดท้ายรอบที่สามมารีไม่ให้นะคะมารีบอกว่าก็เธออย่าส่งมาให้ฉันทำไมฉันบอกว่าพอแล้วแค่นั้น ฉันไม่ได้ เธอเธอจะหาที่ไหนส่งก็หาเอาเองแล้วกัน ก็เลยก็เลยแค่นั้นนะคะสรุปสุดท้าย ทุเรียน ทุทุเรียนทุเรียนลมนะคะนะคะอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังท้ายคลิปนะคะ นะคะก็ ก็ให้ระวังนะคะเรื่องขายต้นไม้ด้วยเพราะคลิปคลิปเมื่อเดือนที่แล้ว มารีก็ลงไปเรื่องเรื่องคนคนโกหกเนี่ยค่ะโกหกเพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาหามารีว่า คุณมารีคุณมารีส่งของมาไม่ตรงปกผมสั่งทุเรียนหรือสั่งอะไรนี้ไม่แน่ใจนะคะสั่งทุเรียนหรือสั่งอะไรไม่แน่ใจแล้วเป็นต้นอะไรไปให้แค่นิ้วมือนะคะ โอ้โหเป็นไม้ผลนะคะเป็นไม้ผลนั่นแหละค่ะแล้วแล้วงวดนี้มารีเจอเจอด้วยตัวเองเลยนะคะเจอด้วยตัวเองเลยเจอด้วยตัวเองเลยนะคะตีสนิทอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์นะคะตีสนิทอยู่เป็นประมาณอาทิตย์ ตีสนิทอยู่เป็นประมาณอาทิตย์หวังเงินแค่นี้นะคะแต่คงจะคิดว่าจะหลอกเราได้เยอะกว่านั้นแต่ก็คงได้แค่นั้นนะคะ โอเคเราก็ว่าเออไม่มีตามจริงเนาะไม่มีก็คือไม่มีก็ให้ไปส่งของนะคะผมอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเนี่ยผมไม่มีตังค์จ่ายพี่สลิปนะต้องต้องหลังต้องหลังจ่ายตังค์นะโอ้โหนะคะ นะ ก็ทำบุญเราทำเยอะกว่านั้นไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเราเป็นหนี้เขาเมื่อชาติที่แล้วนะคะให้เขาไปกินต่อชีวิตเข้าไปนะคะ คุณจะต่อชีวิตได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งของคุณนะคะโอเคนะคะมาเลยบ่นไปแล้ว ปีนี้ว่าจะไม่กินทุเรียนนะ <laughs> เพราะซื้อทุเรียน <laughs> ไปแล้ว <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>